สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ มีน้องอยากให้พี่จับเมกะโลซอรัสอีกแล้วอ่ะ พี่เพิ่งจับไปเมื่อ EP 51 เองนะ ซีรีส์นี้นะครับ แล้วพี่ก็ขายทุกอย่างที่น่าจะขายได้ไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการที่เขานะครับล่องหนใช่ไหม แล้วก็อะไรล่ะ มีความน่ารักตะมุตะมิเกี่ยวกับการที่เขานอนทั้งวันนะครับผม เขาคีบสัตว์ได้แล้วเขาก็มีการแบบว่า damage นะครับ แรงเป็นอันดับ3อะถ้าเกิดนับเฉพาะตัวบนบกนะ แล้วก็แรงเป็นอันดับที่5นะครับ ถ้าเกิดรวมทั้งหมดในเกมอ่ะนะครับผม ก็เลยคิดว่า เอ้ย แล้วคลิปนี้เราจะขายอะไรล่ะ นอกจากความเรืองแสงสีสันวิบวับแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรให้ขายแล้วอะเพราะว่าเราจับแบบว่าชุบชีวิตใช่ไหม skill ล่องหนเขาก็จะหายไปนะครับ งั้นเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม เอาเขาเป็นพระรองละกัน ส่วนพระเอกของคลิปนี้นะครับ พี่นำเสนอเป็นตัวนี้ดีกว่า ในเมื่อเขาเป็นเจ้าชายแห่งราตรีนะครับ พี่ก็เลยจะนำเสนอเป็น item ที่เกี่ยวกับตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Night Vision Goggle นะครับผม นี่ตัวนี้นะฮะจะ craft ได้ตอนเลเวล 86 นะครับเนี่ยของที่ใช้ craft ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อมีน้องบางคนสงสัยนะครับว่าไอ้ขาวๆข้างล่างเนี่ยมันคืออะไร แล้วมัน craft ได้ที่ไหนหาได้ยังไงนะครับ มันสามารถ craft ได้เองก็ที่โต๊ะเนี่ยครกหินตัวนี้นะ แต่พี่ไม่ได้ craft ไว้นะครับ ที่พี่ได้มาเนี่ยพี่ได้จากการตกปลานะ พอเราไปตกปลานะครับ มันมีโอกาสที่จะสุ่มมาเป็นตัวนี้ให้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ แต่ว่ามันเลเวลสูงใช่ไหมเลเวล 86 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระรองแล้วกัน พระรองอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับผม เหมือนจะเป็นหวัดนะน้อง ขอโทษทีนะ อีกตัวนึงนะครับผม มีชื่อว่า Shadow Steak นะครับ อันนี้ก็เป็น item ที่ใช้กับตอนกลางคืนเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะทำให้กลางคืนเนี่ยมีแสงสว่างขึ้นมาแบบเหมือนตอนกลางวันเลย บางทีนะครับมันก็จะชัดกว่าตอนกลางวันด้วยซ้ำนะ แต่เอฟเฟกต์นี้นะครับมันมีเวลาแค่3นาที เดี๋ยวพี่ขึ้นสูตรให้นะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยงเลเวลนะครับ ถ้าน้องมีของ craft อ่ะ น้องก็สามารถ craft ได้เลยนะ ส่วนไอ้ Night Vision อ่ะมันจะ craft ได้ตอนเลเวล 86 นะครับ เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปจับเขาก่อนดีกว่านะครับผม แล้วค่อยไปใช้งานกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ map หิมะแล้วกันเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับนี่ดูสัตว์พี่เป็นไงขบวนการสีสีอยู่นะครับนี่ขบวนการสีสี
Okay.
Power Ranger อ่ะโอเค ไปเจอกันที่ map หิมะครับ ไป เฮ้ยน้องมันเริ่มมืดแล้วว่ะ จะทันป่ะวะเนี่ย ตอนนี้นะครับ 17:43 นาทีนะครับ เขาน่าจะตื่นประมาณ2 ทุ่มถึงตี 5นะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ อ่ะ ไม่เป็นไร กลางคืนก็ไม่กลัวครับผม เมกะโลซอรัสตัวนี้นะครับ พี่ได้มาจาก dungeon ล่าสุดนี่แหละ ที่แบบว่าตอนอยู่ในดันเนี่ยตัวเล็กตะมุตะมินะฮะ แต่พอออกมาถ้าเราชุบชีวิตเขานะครับ เขาก็ตัวใหญ่เหมือนเดิมนั่นแหละ ราคาค่าชุบชีวิตนะครับอยู่ที่ 12 amber นะ เป็นเลเวล 450 นะครับ อ่ะ จัดไปเลย โอเคครับผมไป ตื่นมาเขาต้องนอนก่อนแหละเชื่อไหม ปึ๊บนอนครับผมตื่นมาไม่ทำอะไรนอนอย่างเดียวนะฮะรีบยิงครับผมเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาจะตื่น 1 2ไม่ดูค่าสลบเลยน้องไม่มีเวลามาดิมาดิ ไม่ให้กัดไม่ให้กัดหนีครับหนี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 โดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะมาดิเขาจะเดินช้ามากครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงไปรัวยิงไปรัว ไปครับผมวิ่งครับวิ่ง มานี่ลูกมาเดี๋ยวมึงหนีลงเขากูรู้ อย่าเพิ่งหนีนะอย่าเพิ่งหนีนะตรงนี้นี่ มาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่ มาตรงนี้มาไม่นานเหมือนกันนะเนี่ย นานเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย เอาเฮ้ยยังไม่สลบอีกเหรอยังไม่หนีอีกเหรอเอาสิครับเอาสิครับมันหนีแล้วครับผมหนีแล้ว หลับสิลูกหลับไปหญิงหลับไปเอายังไม่หลับอีกเหรอ ไปไหนเล่าทางตันทางนั้นน่ะทางตัน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผมแสงวิวับวิวับเลยนะ วิเลือด 13,000 เลยนะเยอะนะเนี่ยตอนอยู่ในดันเจี้ยนนะครับเขาน่าจะเลือดประมาณ 4,000 เองนะ ว่ะใช้ได้ใช้ได้ มาดู stat หน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมเลือด 13,000 เกือบ 14,000 นะครับแล้วก็ damage อยู่ที่375นะครับสีสันก็สวยงามนะครับนะ จริงๆพี่ชอบสีส้มมากกว่าแบบเมกะโลมันจะมีสีส้มด้วยนะครับ ถ้าสีส้มมันจะสวยเลยนะ และที่ชอบที่สุดนะครับเนี่ยชอบตรงน่องเขาเนี่ยเห็นปะ เหมือนใส่ถุงเท้านักบอลอะ <laughs> เห็นไหมมันเป็นลายๆอะเนาะอย่างเท่นะครับ ตัวนี้นะครับผมอ่านนะครับได้เลเวล57นะครับแล้วก็ของที่เขาชอบที่สุดนะครับของโปรดก็คือ kibble ของ Oviraptor นะฮะ แต่พี่ไม่มีมานะครับวันนี้พี่มากับเนื้อน่องนะครับ จับแบบเนื้อน่องบ้างนะครับไม่อยากซื้อ kibble มากมายเนื้อน่องยังอยู่ครับผมฝากไว้กับน้องเจียบาวนะครับ ไม่รอหรอกน้องขี้เกียจรอ ใส่ไปเลยยาคูณ10เลยครับปึ๊บ ไม่รู้ว่ากี่คำแหละเอาเนื้อน่องมาลูกมา เอามาให้หมดเลยไป กินให้พอนะลูกพ่อนะวันนี้นายเป็นพระรองนะครับ ปึ๊บเข้าไป1คำได้เท่าไหร่ กินช้านะเนี่ยเพราะว่าเราไม่รอให้เขาหิวนะครับ ว่ากินช้าเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าคำแรกเท่าไหร่นะ เอามาคำแรกเท่าไหร่ครับผม อย่าดื้อหลายอย่าดื้อหลาย ปึ๊บอุ้ย คำเดียวเกือบเต็มไปน้องขนาดเนื้อน่องนะเนี่ย บวกยาคูณ10นะครับ 94% เฮ้ยขนาดเลเวล450นะเว้ยทำไมจับง่ายอย่างวะ มากับเนื้อน่องแบบ2คำได้เลยเหรอจริงๆคำเดียวนี่เกือบได้เลยนะครับผม เว้ยใช้ได้ว่ะ Taming Effect นะครับบวก 100% นะครับถ้าเราจับเสร็จเราก็จะได้ที่เลเวลเท่าไหร่นะ674นะครับว้าวโคตรเยอะโคตรเยอะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวกล้องกันนะฮะเฮ้ยพี่ครับกล้องมายังวะ โอ้โห พี่ยังไม่ได้ craft กล้องเลยอะพี่บอกน้องเฉยๆว่าแบบว่ามัน craft อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะใช้อะไรบ้างนะ แต่ตัวเองไม่ได้กด craft นะครับ แล้วก็ไอเนื้อ Shadow Steak ก็ไม่ได้เอามาอีกอะโอ้ตายแล้วกู อะไรของเขาเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวรอเขาตื่น เรามาดู stack อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปเอา แล้วเราค่อยมา fight กันที่ map หิมะนี่แหละ โอ้โห ขี้ลืมจริงๆเลยว่ะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เอาละครับผม เตรียมตัวดูความหล่อของน้องได้เลยนะฮะ นอนเมกะโลนะฮะ นอนนอน ทำไมเรียกนอนนะ เห็นเขาเรียกนอนนอนกันอะเพราะอะไรเหรอทำไมไม่เรียกน้องเหรอ โอ้ยได้แล้วครับผม นี่นอนนะฮะ นอน นอนตื่นมาก็จะนอนอีกแล้วอะ โอ้นี่เมื่อกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ยยังจะนอนอีกเหรอ สองทุ่ม58แล้วนะครับ คือเวลาปกติของเขาอ่ะมันน่าจะประมาณตื่น2 ทุ่มหลับอีกทีตี 5นะครับ แต่ถ้าหากในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราปลุกเขามาเล่นนะครับ หรือว่าเขานอนไม่พออ่ะเขาก็จะนอนเลยเวลาของเขาไปนะครับ เหมือนกับไม่รู้อะเรื่องนอนเรื่องใหญ่ คือถึงเวลาหากินแล้วกูไม่ลุกอะ <laughs> ประมาณว่ากูต้องนอนให้มันครบจำนวนชั่วโมงกูก่อนอะ อ่ะโอเคมาดู stat เขาหน่อยนะครับ ใส่อานไปด้วยนะ ใส่สร้อยทองไปด้วยนะครับ นี่ปึ๊บ ใส่อานด้วยนะครับ โชว์เขาให้เลือดนะครับ 22,500 นะครับผมก็บวกสร้อยทองมาด้วยแหละ จริงๆอาจจะประมาณ 19,000 นะครับ แล้วก็ damage นะครับ เด้งไปที่ 801% โอ้อย่างเยอะนะครับผม ตัวนี้นะครับ 100% ของเขาอ่ะ เขาจะกัดเข้าที่ 75 นะครับ ถ้า 800 นี่ก็น่าจะประมาณ กัดคำละ 600 กว่านะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ เขาจะแรงกว่า T-Rex นะครับ T-Rex นะครับจะกัดเข้าที่คำละ 65 นะครับ ส่วนตัวนี้คำละ 75 ถึงจะเป็นอันดับ 5 ก็จริง แต่ก็ยังไม่ติดฝุ่นกีก้านะครับ นะ เดี๋ยวพี่ไล่ให้ฟังก็ได้อะไททัน โจมตี 1 ครั้ง 1,000 กีก้า 500 นะครับผม อันดับ 3 จะเป็นโมซาซอร์กัดที่ 100 นะครับ แล้วก็เป็น 4 นี่จะเป็นปลาหมึก ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ระหว่าง 4 กับ 5 เนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ 4 ก็คือปลาหมึกนะครับ ประมาณ 80 แล้วก็ตัวนี้ 75 รองลงมาก็เป็น T-Rex นะครับ 65 นะ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ ไอ้ damage พวกนี้พี่ก็ดูมาจากแอปโดโดเด็กนะครับ ก็มีข้อมูลอ้างอิงอยู่นะ ไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ อ่ะ จังหวะนี้เดี๋ยวพี่กลับไปเอา <laughs> กล้องก่อนแล้วกันนะ เอากล้องกับเอา Shadow Steak ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมารีวิวกันข้างล่างดีกว่า ไปไฟขย้ำตัวอะไรที่เห็นทุกตัวเลยนะกันนะ ไป เอาละครับผม สองทุ่ม22แล้วนะครับ พี่คิดว่าเขาน่าจะตื่นประมาณ สองทุ่มครึ่งนะ อ่ะ โอเค จริงด้วยครับผม ถ้าเขาได้นอนเต็มที่นะครับ เขาจะตื่นที่ สองทุ่มครึ่งนะ อ่ะยังรอนะครับ ยังรอไป ได้เวลารีวิวแล้วครับผม เรามีเวลาเล่นเขาแค่ตี 5นะครับ โอ้โห วิ่งอย่างเร็วอะน้อง ดูแบบคล่องแคล่วปราดเปรียวมากเลยอะ อาจจะใส่เป็น Night Vision นะครับผม เพราะว่ามันยังไม่มืดมากนะ นี่นะครับ Night Vision เห็นปะพอใส่ปุ๊บ มันจะแบบยังไม่มีแสงนะครับ มันยังใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่ให้ดู เจ๊จ๋าใส่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ หน้าตาอย่างนี้ <laughs> อย่างเท่นะครับผม นี่นะ แต่ว่ามันใช้งานได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราตั้งค่ากราฟิกนะครับ ไประดับ High ขึ้นไปนะครับ นี่พี่จะตั้งเป็น High นะครับ ปุ๊บ นี่มันถึงจะเริ่มแสดงผลนะครับ โดดไปเลย ปี ฮี ปึ๊บ โอเค นี่นะครับผม ไปเจอตัวอะไรกัดแหลกครับผม เนี่ยพี่ว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับโหมดออนไลน์นะครับ เพราะว่าในโหมดออนไลน์เวลามันจะเป็น real time ใช่ไหม เราไม่สามารถนอนเพื่อเร่งเวลาได้เหมือนในโหมดออฟไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้สเต็ก Shadow นะฮะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้เนี่ย ข้างหน้าข้างหน้าตัวอะไรข้างหน้าตัวอะไรจัดไปครับผม เนี่ยมันใช้ได้ดีเลยนะครับผม มาตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย T-Rex เหรอ T-Rex level อะไร75จิ๊บจิ๊บคำงำงำงำอีกทีเดียวตายแล้วเนี่ยงำโอ้จิ๊บจิ๊บว่ะจิ๊บจิ๊บว่ะกัดคำเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยกัดคำละ600กว่านะครับผมอย่างที่บอกแหละ damage 800%นะครับ มาอยากเจอ Alpha T-Rex แต่คงไม่เจอหรอกว่ะ มันไม่ใช่เกิดง่ายอย่างนั้นนะ แรดเหรอแรดเลเวลอะไรแรด2,700นะครับเลือด แง้มโอเคเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วงข้างหลังตัวอะไรวะไอตุ่นเหรอไอตุ่นเหรอมาอุ้ยล่วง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  อุ้ยพี่นึกว่าจะเสียเลือดพี่กระโดดลง ไม่เสียนี่ว่าไม่เสียนี่ว่าเฮ้ยแลดูเขาแข็งแกร่งมากเลยน้อง แบบตอนเล่นเขาเนี่ยดูดิเดินขึ้นที่สูงนะดูดิ ไต่เขาได้ยังเท่อะดูดิ ถ้าเกิดเป็นสัตว์บางตัวนะครับหน้าผาชันขนาดนี้มันเดินขึ้นไม่ได้นะเนี่ย ดูดิ ใช้ได้เลยอะ ไปเนี่ยแองกิโลแองกิโลเดี๋ยวจับตัวถัดไปแล้วแองกิโลอ่ะนี่เลือด3,700อย่างเยอะอ่ะ3,700แล้วไงแล้วไงแล้วไง700แล้ว700แล้วตายไปดิตายไปดิอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหมาป่าเหรอ หมาก็เป็นแค่หมาน้อง นี่เมกะโลนะครับผม เร็วมากเลยน้องโอ้โหวิ่งเว่งเร็วมากอะคล่องมือมากอะใช้มันมากอะบอกเลย นี่นะครับนี่นะครับทำไมชาลีชาลีเลเวลอะไรเนี่ยเลเวลอะไร ไม่ทันได้มอง เรามาดูกันครับว่าอัพ damage หนึ่งครั้งนะครับได้เท่าไหร่นะ ได้ 33% นะครับถือว่าเยอะเลยนะ ได้มากี่เวลเนี่ยเวลเดียวเนาะก็ยังนี่ว่าได้2เวลนี่ว่า ไปครับผม damage ขึ้นไปเกือบ900แล้ว ลุยต่อ ตัวอะไรเนี่ยชาลีชาลีขอกัดหน่อย ข้างหน้ามีเหตุครับข้างหน้ามีเหตุตัวอะไรเป็นตัวอะไรไม่รู้ฮะขอบวกด้วยคนครับผมขอร่วมวงด้วยคนดิ อุ้ยทีเล็กทีเล็กเหมือนจะสวยเลยตัวเนี้ย เอากลัวที่ไหนละคู่กลัวที่ไหนละครับ เขากัดกันอยู่ครับผมเราสอยตูดครับผมสอยตูดสอยตูดตายไปหนึ่งอะไรครับผมคุณแมมมอสคุณแมมมอสกัดไปดิกัดไปดิ อ้าวกระทืบกระทืบเพื่อเล่นคุณเหรอ อะไรไอตัวตุนไอตัวตุนอะไรไอตัวตุน ทำมันวิ่งเข้าใส่ ไม่ดูรุ่นเลย ไม่ใช่ขี้นะครับผมบอกเลยเยี่ยวด้วยนะครับ มาเมกะโลมาเดี๋ยวคลิปหน้าจับเมกะโลดีไหมอะไม่ใช่เมกะโลแองกิโลเออวะเมกะโลอะไรอีกวะเนี่ยก็จับอยู่นี่ไง เดี๋ยวมารีวิวไว้นี่ด้วยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนนะครับ ตอนนี้ตี 1แล้ว นี่นะครับผม Shadow Steak นะครับเดี๋ยวพี่จะกินไปเลย ผมไว้ hotbar ดีกว่า นี่นะครับผมมันก็จะมืดๆธรรมดาแบบนี้เลยนะ เมื่อเรากินนะครับปุ๊บเป็นไง สว่างคาตาครับผม และแสงสีมันนวลด้วยนะครับ มันนวลแบบว่านวลกว่าตอนกลางวันอีกนะ นี่เดี๋ยวเรียบร้อยครับผม นี่ดูดิ สีนวลสดใสเลยนะ ครับไม่ยากมากนะครับ พี่ว่านะ ใช้เนื้อน่องนะครับ เนื้อพามย่างอ่ะ แล้วก็เห็ดแลนะ เอาสิครับผมกัดตายกันไปเลยตายซะ ตายซะ ตายซะผัวเมียเลยตายซะ เอาสิ เอาเด้เป็นไง เป็นไง โหน้องพี่บอกเลยว่าใช้โคตรคล่องอ่ะ คือหินเหินนี่คือขวางเขาไม่ได้นะครับผม หินอะไรหยุดเขาไม่อยู่เลยนะครับในน้องดูนะ หินนะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสัตว์บางตัวนี่คือเดินต่อไม่ได้นะครับ ดูดิ เนี่ยก็ดิ อันนี้มันก็สูงไป เนี่ยดูนะเนี่ยดูดิ สบายสบายเลยอ่ะ คือแบบเดินดึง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 ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องแบบสะดุดเลยนะ ดูดิ คือเป็นตัวที่ใช้คล่องที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เท่าที่รู้สึกนะ รู้สึกว่ามันคล่องมือมากเลยอ่ะ เสียดายนะครับ ที่ว่าเวลาใช้มันใช้ได้แต่กลางคืนนะ แต่ว่าใช้กลางคืนนี่คือโคตรมันละน้อง เอาดิ เอาดิ มา ยังไง ยังไง ให้มาเลย10ตัวก็มาเลยมา เป็นหน้ากองพี่แรดพี่แรดอุ้ยเลเวล380ด้วยอ่ะ อย่างเยอะว่ะ อยากได้ว่ะ ว่าจับแรดอยู่นะครับ อยากจับแรดไปผสมพันธุ์แล้วก็ทำสีสวยๆนะครับ สีชมพูอะไรประมาณนั้นอ่ะ เอาดิครับ ตายเป็นหน้ากอง โอเคเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นหินให้ดูเลย ดูดิ ดูดิ ดูการขึ้นหินดิ มีสะดุดที่ไหนอะ ถ้าเกิดหินแบบไม่ได้ชันสุดๆนะครับผม มันขึ้นได้อยู่แล้วดูดิ ดูดิ เนี่ย <laughs> มึงมาสะดุดทำไมเนี่ย <laughs> กูก็อวยขนาดนี้สะดุดอีก นี่ดูนี่ เออ นี่ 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 เป็นไง เฮ้ย เหมือนเขาเริ่มช้าลงแล้ว <laughs> เดินช้าลงนะน้อง แสดงว่าหมดเวลาของเขาแล้ว ต้องส่งเขาไปนอนแล้วล่ะ ปึ๊บ โอเค อะไรก็หมดพอดีแล้วครับ โอเคครับผม นอน นอนอยากนอนแล้วนะฮะ ตอนนี้ เป็นไง หลับแล้วครับผม ส่งนอนเข้านอนนะครับ เวลานอนของเขาก็จะเป็นตี 5นะครับ เอา6 โมงนี่หว่า สรุปว่าพี่เข้าใจผิดนะครับ เอาเป็นว่าเขาจะตื่นนะครับ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็นอนอีกทีนะครับ ตอน6 โมงเช้า มีเวลาเล่นอยู่ประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งนะครับ สนุกมากน้องบอกเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม พามารีวิวกล้อง Night Vision นะครับผม แล้วก็จะเป็นเนื้อ Shadow Steak นะครับ เป็นสิ่งสำคัญในโหมดออนไลน์นะครับ คือช่วยได้มากเลยในตอนกลางคืนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้